สวัสดีครับ คุณ คุณ นี่คุณ นี่คุณ โทษนะครับ
มีอะไร
คือว่าผมปวดท้องครับรบกวนตรวจให้ผมหน่อยได้ไหม
อืม ไปนั่งรอตรงนู้น
แต่ว่าผมปวดไม่ไหวแล้วนะ รบกวนตามหมอมาตรวจผมหน่อยเถอะ
เบื่อมาก นี่คุณรู้ไหม ใครๆที่เขามาหาหมออ่ะเขาก็อยากจะให้หมอมาตรวจเขาเร็วๆทั้งนั้นแหละ ไปนั่งรอก่อนไป เข้าใจไหม
ครับครับ
เสียอารมณ์
นะครับนะครับ
มีอะไร แล้วนี่เป็นอะไรเนี่ย แล้วพ่อแม่ไปไหนทำไมมาคนเดียว
ผมไม่มีพ่อแม่ครับนะครับ ผมปวดหัวมากเลย ให้ผมหาหมอก่อนได้ไหมครับ
แล้วมีเงินไหม
ผมไม่มีเงินครับ แต่เดี๋ยวผมจะไปเก็บขวดขายแล้วรีบเอาเงินมาให้นะครับ ให้ผมหาหมอก่อนได้ไหมครับ
นี่หนูจะบ้าเหรอ ไม่มีเงินใครเขาจะรักษาให้ ออกไปเลยไปออกไป อุ๊ย คุณพันธุ์สวัสดีค่ะ วันนี้คุณพันธุ์ป่วยเป็นอะไรอะคะ
ผมแค่นอนไม่ค่อยหลับเมื่อคืนนี้ ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก แต่ผมรีบช่วยจัดการให้หน่อยนะ
ได้เลยค่ะคุณพันธุ์เดี๋ยวเชิญคุณพันธุ์ที่ห้องคุณหมอด้านนี้นะคะ ไปเลยค่ะ
นี่คุณ แต่ผมมาก่อนนะ
ถ้ายังไม่ได้เรียกชื่อก็นั่งรอไปก่อนค่ะ
หนู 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 หนูเป็นอะไรเนี่ย นี่คุณช่วยไปเรียกหมอให้หน่อย
นี่ของฟรีไม่มีในโลกหรอกนะ น้องเขาไม่มีเงินจ่ายค่ารักษา หรือว่าคุณจะจ่ายฮะ
ใช่เดี๋ยวผมจ่ายเองคราวนี้ คุณจะไปเรียกหมอมาได้ยัง
นี่ ฉันจะเชื่อได้ยังไงว่าคุณจะจ่าย ดูจากสภาพคุณแล้วเนี่ย แค่ค่ารักษาพยาบาลของตัวเองไม่รู้จะจ่ายไหวหรือเปล่า
นี่คุณพูดแบบนี้มันจะเกินไปแล้วนะ รออยู่นี่ก่อนนะน้อง มามามาค่อยๆลุก
นี่ นี่แกทำอะไรเนี่ย หยุด ฉันบอกให้หยุด เอ๊ะฉันบอกให้หยุดไม่ได้ยินหรือไง
อาการของคุณนะคะเกิดจากความเครียดและมีความวิตกกังวลร่วมด้วย เดี๋ยวหมอจะให้ยาลดเครียดไปนะคะ แล้วก็ยานอนหลับเพิ่มไปนะคะ ค่ะเดี๋ยวเชิญรับยาที่ข้างหน้าได้เลยค่ะ
ผมกลับได้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
นี่ฉันบอกให้หยุดไง
คุณห้าเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
รีบดูเด็กคนนี้ก่อนเลย เรื่องอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ค่ะค่ะ เดี๋ยวพาน้องนอนตรงนี้ได้เลยค่ะ เป็นยังไงดีขึ้นหรือยัง
ดีขึ้นแล้วครับ
เดี๋ยวไปข้างหน้าไปรับยาได้เลยนะ
ครับ แต่ผมยังไม่ได้จ่ายเงินเลยนะครับ
ไม่เป็นไร มีคนจัดการให้เรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณครับ
ครับ พิมพ์ เดี๋ยวเธอมาหาฉันที่ห้องทำงานใหญ่ด้วยนะ
ค่ะคุณหมอ
เข้ามา นั่งลงก่อนสิ
อึ้งไปเลยเหรอ คุณพยาบาลพิมพ์
เออเอ๊ะ นี่
อ๋อ ผมลืมไป ผมชื่อห้านะ เป็นเจ้าของโรงพยาบาลตรงนี้
นี่อะไรเหรอคะ
ที่ผมเรียกคุณสองคนมาวันนี้ ผมมีเรื่องสำคัญที่จะบอก เรื่องแรกอ่ะ ผมขอขอบคุณคุณนะ คุณหมอแพรว คุณทำดีมาก คุณไม่เลือกที่จะรักษาไม่ว่าคนรวยหรือคนจน ในนั้นอ่ะ เป็นเงินโบนัสของคุณ อะไรที่ดีก็ทำต่อไปนะ
ขอบคุณมากเลยค่ะคุณห้า แพลวสัญญาค่ะว่าจะทำหน้าที่หมอให้ดีที่สุด เอ๊ะ แต่ทำไมมันเยอะจังเลยอะคะ
ไม่เยอะหรอก ส่วนคุณ คุณพยาบาลพิมพ์ เดือนนี้คุณจะได้เงินเดือนเท่าเดิม และจะไม่ได้โบนัสด้วย
ฮะ ทำไมอะคะคุณห้า
ทำไมอะเหรอ เพราะผมอะเอาโบนัสของคุณอะให้คุณหมอแพรวไปแล้ว และผมขอไล่คุณออก นี่เงินเดือนคุณ แล้วออกไปจากตรงนี้ซะ
เออคุณห้าคะ เออให้โอกาสพิมพ์อีกครั้งนะคะ พิมพ์ทำไปอ่ะ เพราะว่าพิมพ์อะมีความจำเป็นนะคะ พอดีแม่พิมพ์ป่วยอ่ะ ก็เลยต้องใช้เงิน
แม่ใครก็ป่วยได้ทั้งนั้นแหละ อย่าเอามาเป็นข้ออ้างในการทำสิ่งที่ผิดเลย ผมเกลียดมาก ไอ้พวกที่ชอบรับเงินใต้โต๊ะ แล้วอีกอย่างนะ ผมขอถามคุณหน่อย ถ้าวันนี้น้องคนนั้นเป็นคนในครอบครัวคุณล่ะ คุณจะคิดยังไง
ค่ะ พิมพ์เข้าใจแล้วค่ะ ต่อไปพิมพ์จะไม่ทำอีก คุณห้าให้โอกาสพิมพ์ด้วยนะคะ
ผมไม่มีโอกาสให้สำหรับคนที่เอาชีวิตของคนอื่นมาล้อเล่นแบบคุณหรอก คุณพิมพ์ คุณจำไว้นะ ทุกชีวิตมีค่า อย่าไปทำแบบนี้ที่อื่นอีก โรงพยาบาลของผมอะรักษาหมด ทั้งคนรวยและคนจน คุณออกไปจากตรงนี้ซะ
แต่หมอแพลวช่วยพิมพ์ด้วยสิคะ
นี่พิมพ์ไม่มีใครช่วยเธอได้หรอกนะ ฉันไม่คิดเลยว่าเธอจะเป็นคนแบบนี้ เธอใจร้ายมาก แถมยังไม่มีความมีเมตตา ฉันไม่สามารถร่วมงานกับคนอย่างเธอได้หรอก
โหย